จะเบตาเจ็บนตื้อลุ้นตื้อเทเออะเกียง
ผมอยากจะขอบคุณทุกท่านสำหรับความรักของท่าน
นตื้อเมสกยเบจะไม่นิก
ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักผม ผมคือนิก
เย่จะดูทางลูกขังออสเตรเลีย
ผมโตขึ้นมาในออสเตรเลีย
จะเอจะโทมา
และผมก็รักชีวิต
จะตามมามาพี่จะแม่เชื่อพลองพลองลวดเดียเย่
ผมชอบที่จะทำให้คนตกใจกลัวเวลาเขาเห็นผม
ล่างช้างไม่เวพลองบูแต่
โดยเฉพาะเด็กๆ
อเวกันโอเย่อันใจเย่ทะเลกรณีเนี่ย
เขาเข้ามาหาผมแล้วเขาก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
အဘဲမချဲဘဲမေလို့မော်ထူအပြောင်း
เขาจะบอกว่าเป็นเพราะบุหรี่
อ ာဘီဒနဘဲလိုမော်ထူပဲ
อ่าเพื่อที่เขาจะไม่ดูดบุหรี่
พลองตาเชกีจะไม่เชื่อมาป่าลอ
ผมทำให้ชอบทำให้ผู้ใหญ่ตกใจด้วยครับ
โอลนี่โจลูลอพา
วันหนึ่งผมอยู่ในรถ
โอทางลูมีอาโก
แล้วก็ติดอยู่ที่ไฟแดง
ลอโอลบงแกโอโทคันดิเค
แล้วก็มีรถคันหนึ่งที่เข้ามาเทียบข้าง
พุทธมุนแกขวนเดดิขวดแท้
แล้วมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งหันฉันก็หันกลับไปมองเขา
กองခွဲလေးခွဲထားလို့သာ
แล้วก็หันไปมองกันไปกันมา
အယုံမေဖိချထန်းရှဲတဲ့ပဲ
แล้วก็นี่ <laughs> นี่ก็คือก่อนที่ผมแต่งงาน
ထလူအတဲ့ပဲနော်တဲ့ခုခီဖလောင်လော
และสิ่งที่เขาเห็นก็คือแค่หัวของผมเท่านั้น
ထလူဘဲတဲ့ပဲနော်ခုခီဖလောင်တေးတေးလော
แล้วสิ่งที่เขาเห็นก็คือหัวของผมเท่านั้นจริงๆ
ကျမဲကဘီယော
ผมก็ทำอย่างนี้ครับ
အဝဲချမုံဝဲကျမကရိုက်ခုခွီနေဝန်သားရခူချီအဝဲကူရှာထအ
แล้วเธอก็คิดว่าผมคงจะทำให้หัวหมุนได้สามร้อยหกสิบแล้วเธอก็ว่า
ာ ထဘလလော
<laughs> ขอบคุณครับ
ထလူကရန်ဒါဒီရဖိချကရမီယောနော်မောမလိုထားလန်နေလန်ချီဝဲအကဲကလည်းသေးပဲ
มันไม่ไม่ไม่มีความที่ที่เกิดขึ้นมาผมเป็นอย่างเงี้ยไม่มีสามารถอธิบายได้ทางทางทางแพทย์เลยครับ
จะพูจะวีနော်အကျူအခန်းကိုကိုခဲလော
น้องกับพี่ของผมมีแขนขาหมดเลยครับ
จะพูနော်ကအခန်းအိုပါလော
<laughs> ลูกของผมก็มีขาครับ
မောဂီမလို့ပဲလစီပဲ
ทางแพทย์เราอธิบายไม่ได้เลยครับ
ဒီထိုတဘလမကရနိကထိုမကနေလစီပဲတေလော
แล้วมีหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราที่เราเข้าใจไม่ได้จริงๆ
จมูจะแพ้เก็บพลอมแบရွဲခရုပ်ကြီးကေဖလံဘဲရွဲတဲ့ပါ
พ่อแม่ผมก็เป็นคริสเตียนและตอนนี้ก็ยังเป็นคริสเตียนอยู่
จมูจะแพ้လို့ရတဲ့ဒါလောခချေရထဘဲသာအိုလုထိုမပါ
คุณพ่อคุณแม่ก็บอกผมเสมอมาว่าพระเจ้ามีจุดประสงค์
ဘဲတော့ကြံခွရတဲ့ပဲ
แต่ผมมองไม่เห็น
ကချေရွဲမေကေထေတကွီဘထလေကြောက်တဲ့အိုလန်လူကောင်ခလောင်းကိုယော
ถ้าเกิดพระเจ้าเป็นพระเจ้าของความรักนั้นทำไมถึงมีความเจ็บปวดอยู่ในโลกนี้
အနော်ကေထလူချနေစီပဲ
นั่นคือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจ
ဖိချဒူရနာချတဲ့ဖလောင်းကိုကအိုဒီအကျူအခန်း
ตอนที่ผมโตขึ้นมานั้นผมก็เห็นทุกคนมีมือกับมีขามี
จะชูဖဲလူจะจูจะခန်းကန်
ผมก็อธิษฐานเผื่อขากับแขน
จะจูจะခန်းထမ်းပဲ
แต่ขากับแขนมันไม่งอกออกมา
จางจ้าคราครา
ผมก็ถามตลอดเวลา
ก็เชยเมเยเมทะเลเชยมาจะเกิดทางบิโย
ถ้าเกิดพระเจ้ารักผมทำไมพระเจ้าถึงให้ผมเกิดมาอย่างนี้
จมูกจะเพกมันลุยเยตีแบบลอ
พ่อแม่ผมไม่ไม่สามารถอธิบายได้
โมกกีโลเวลตีแบบลอ
แพทย์ก็ไม่สามารถอธิบายได้
พลอมโลเวลตีนางกแบบ
ไม่มีใครสามารถอธิบาย
จะไม่นี่ทำไมตัวแบบกงจะตาทางเชย
ผมไม่เลือกความจริงแล้วผมก็โกรธพระเจ้า
ลูกเชยตาลันเยบิโย
พระเจ้าทรงสร้างผมมาอย่างนี้
จะตีแกอาจเก็บพลตรีบะ
ผมรู้ว่าผมเป็นคนบาป
กงเชยไปจงเลย
แล้วพระองค์อยู่ไหนล่ะครับ
กงเชยมรู้ไปจะเลยรู้เอเย
แล้วพระองค์จะบอกได้ยังไงว่าพระองค์รักผม
จะรู้แบบเชย
ผมต้องการพระองค์
ก็เชยไม่เกลันจะจูคัง
ถ้าพระองค์ทรงให้แขนให้ขาผม
จะมาแม่นเถอะพลาจะโถมา
รับใช้ตลอดชีวิตของผมเลย
ก็เชยไม่เกลันจะจูคังแบบ
แต่ถ้าพระองค์ไม่ให้แขนกับขาผม
คลายชายใช่
ช่วยตอบหน่อยเถอะ
เบทเล
ทำไม
เบเล่เบกรังบิโย
ทำไมต้องเกิดขึ้นมาเป็นอย่างนี้
จะโยโคในเนาะ
ผมอายุแค่แปดขวบ
จะเนี่ยก็เชยแบบ
และผมก็ไม่ได้ยินจากพระเจ้า
กงจะทะเลาซะ
และผมก็เริ่มเครียด
พี่จะในลิชีเนาะ
อายุสิบขวบนั้น
จะฮึกเลมแม่ตีลังซะ
ผมก็พยายามที่จะฆ่าตัวตาย
ที่มันบาละแทนเนาะจะฮึกเลกอแม่ตีลังซะ
ในน้ำแค่สิบห้าเซนติเมตรเขาก็พยายามจะผมก็พยายามจะทำให้ตัวเองจมน้ำลง
ทโอลไม่ลามาจะโอโท
มีแค่อย่างเดียวที่ทำให้ผมหยุด
ทโอลไม่ลากมาจะโอโทแม่ตาบิตุจะเดจมุจะแพ้กังเวเดซาเกกองชมเวลูจะตียาไม่รู้จมุจะแพ้เกียว
มีอย่างเดียวที่ทำให้ผมหยุดคือการที่คุณพ่อคุณแม่ความภาพนั้นเข้ามาในจิตใจว่าเขาร้องไห้เขาเสียใจและเขาคิดว่าผมตายแล้วเพราะว่าเป็นสาเหตุที่เป็นเพราะพ่อกับแม่นั่นเอง
จะเลเบตาอังกิโทจมุจะแพ้ပဲ
เขาไม่ได้อยากที่จะผมไม่ได้อยากที่จะทิ้งพ่อแม่ไว้
กงจะเลแม่လာပဲ
ผมก็เลยตัดสินใจที่จะอยู่
จะวิดงของอดีทะเลเมเลโตပဲ
ผมหันหลังให้กับความเท็จตาของ
အဝေချမောဝဲဒီချမောอ่ะ
และเขาก็ตระหนักและผมก็ตระหนัก
ကချေရွဲလေကေဖလောင်ကလန်တကြောက်တစ်ချဲပဲ
พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่ให้ความเจ็บปวด
พี่จะขินจะกันไปเยอะเนาะละเมကချေရွဲပဲ
ไม่ใช่เป็นเพราะพระเจ้าที่ผมมีร่างกายอย่างนี้
ทะลุดีเดบแต่แม่เวลลกีเบลคุเนาะကချေရွဲမမဲရေကိတန်ထားဝဲစီပါလော
แต่สิ่งที่ศัตรูสามารถที่จะพยายามที่จะเอาไปทำเป็นสิ่งที่ลบนั้นพระเจ้าสามารถทำให้เป็นสิ่งที่บวกได้
เบทเลจะบดาโอดีจูดีคันเตลอ
ผมอยากได้มือได้แขนได้ขามากเลยแต่ทำไมครับ
เบตาธรรมตพา
ผมอยากได้ความสุข
เบรอพลอจูคังโอตบลาเกธรรมตพอโอเบ
แต่คนที่มีแขนขาหลายคนก็ไม่มีความสุข
เบรอกเชยมกิลาเนทลุนาखु
แต่พระเจ้าให้ในสิ่งที่คุณกำลังเสาะแสวงหาอยู่
ละเมจูละเมคังเบ
ไม่ใช่แขนและขาหรอกครับ
ละเมจีเบ
ไม่ใช่เงินนะครับ
ละเมไม่ลือเสียทองเบ
ไม่ใช่เสียงชื่อเสียงที่โด่งดัง
ละเมที่ธรรมตพาเบ
ไม่ใช่แค่ความสุข
เธอลูกกันกูคลองกูโยกินแล้วเนี่ยละสีแบ
สิ่งที่โลกนี้ไม่สามารถที่จะให้ได้
พลองรู้อสีแกคือ
คนที่รู้จักเรา
အဘေမေကေဖလောင်လူစီထား
และสามารถเป็นคนที่เจ๋งที่สุดได้
ကူမကူဖန်အိုအဲကောင်းလော
และมีเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลย
မဲသာတော့သူအိုလကဲလော
แต่รู้สึกว่าอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย
ဘဲလေတော့
ทำไมครับ
ထလအိုနာမင်ပဲမဂီတောင်သူဖိကစီကဲကချေရွယ်
ไม่มีสิ่งไหนที่จะดีกว่าที่เท่ากับจะรู้จัก
ဖလောင်စီလဖဲအန်ခုထမှုလဲခွဲကျိုး
คนทั้งหลายกำลังมองหาจุดประสงค์เป้าหมาย
ဖလောင်လူအဂီထမ်လူခထမှုလဲတော့သူဖလောင်တလန်ခေနော်လောပဲ
ไม่มีใครที่ดีพอที่จะบอกถึงเป้าหมายในชีวิตของเรานอกเหนือจากคนที่สร้างชีวิตได้
พีในขี้ท้องโคเนาะ
ในปี สองพันแปด
จลีลูอินเดียขัง
ผมไปที่ประเทศอินเดีย
จลีลูเกลจองบีตุมคลายพลองอแกคูเย
แล้วผมก็ไปที่ที่หมู่บ้านแล้วก็เพื่อที่จะพูดกับกลุ่มคนประมาณหกร้อยกว่าคน
พลองมืออแกคูเยพลองแขนเนเวมาลีอันเชลันตา
ผู้หญิงเหล่านี้หกร้อยกว่าคนนั้นถูกบังคับให้ไปขายบริการ
เบลพะพะอมัวเพนอลมาลีอันเชลันตา
บางครั้งก็ถูกขายไปโดยพ่อแม่ของเขาเอง
กลีดาวลีพลอง
เราไปที่สี่บ้านนั้น
งอนโลลันทกีอไก
เล่าพระกิตติคุณ
ดาวลีพลองพลองวิกลีขันเนาะ
และในบ้านที่สี่ที่เราเข้าไป
เดพลองมือโอลแก
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง
โอลูพิเดกู
อยู่ที่พื้น
ตาเสียย
แก่
อันนี้เจ็บเลย
ร้อยกว่าปี
อากาเชเบเชดูมา
เธออ่อนแอมาก
พลองมือกันนะชินาลูพิเดกูจะโลเบจิกูพังกมาลิโชยชินาลูโอ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็นั่งอยู่กับพื้นแล้วผมก็เลยขอให้เพื่อนผมอุ้มผมไปนั่งใกล้ๆเธอ
จิခွေနလူကံပဲကောင်ချတဲ့ကချေယောတဘလက
แล้วผมก็มองไปที่กำแพงแล้วผมก็เห็นกำแพงที่มีพระเจ้าหลายองค์
ကောင်ချနော်ထားချေသူခရီကဒီဖလောင်ပလေရဲ့
แล้วผมก็สามารถเล่าเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าผ่านล่ามของผม
โอ้โอ้พลองมือแกเกขัง
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา
พลองมือกันอันใจเน่เน่เกพลองเลย
ผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่าคุณคุณเป็นใคร
นาอนุทาทะเล
คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร
จะลัวจะไม่นี่จะอนุทาถึงกี่เชสุคริยกายกาย
ผมบอกผมชื่อนี้ก็ผมก็กำลังเล่าเรื่องพระกิตติคุณของพระเยซูอยู่
အဘယ်လိုပဲအနုထားလာလကေ
เขาบอกหยุดพูด
မနဒဖုန်ရဲ့ကချေရွဲတေမဲတာကြလေ
บอกให้ผมและแสดงให้ผมดูสิว่าพระเจ้าของคุณเป็นจริงแค่ไหน
ကေမချဖုမချာစီတဲ့
ทำให้น้องสาวผมเดินได้สิ
ချေဝထလဲနဲ့
ผมบอกอะไรนะ
ဖလောင်မူလကယော
ว่าผู้หญิงคนนี้
အကေချဖု
คือน้องของผม
ဖလောင်မူလကယောချာလစီပဲ
และผู้หญิงคนนี้ก็เดินไม่ได้
ချာလစီပဲလိနေ
เดินไม่ได้ถึงสี่ปีด้วย
ဘီကြတော့
แล้วไงล่ะ
မမဲထားဘီကြတော့
ผมทำยังไงล่ะ
ချေချေချေရွဲ
ผมบอกโอเคพระเจ้า
ကျွန်တော်ကေထကလူနီလော
อันนี้เป็นเรื่องของพระองค์แล้วนะ
ကျမချူဖဲတဲ့ကျွန်းပဲမဲထတော့
อ่าผมก็เข้าใจที่ฐานให้พระองค์พระองค์ต้องทำนะ
จะตีแกเชียลูกเชียมกเตอเว
ผมรู้หรือเปล่าว่าพระเจ้าจะรักษาเธอ
เลตีแกแบบ
ไม่มีทาง
กองชูเพอกัน
และเขาก็อธิษฐานเผื่อ
พี่อเวจาตีแบบ
ที่เดินไม่ได้
กองชโลยากเดินทางจาเดท้า
แล้วผมก็บอกลุกขึ้นและเดิน
ลูกเชสุคริไม่อเกียว
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
นจาตีลอ
เธอเดินไม่ได้
กองชขกันจิกูพา
แล้วก็ผมก็มองเพื่อน
จิกูพาโชรันเว
เพื่อนผมก็อุ้มเธอ
အဘေကောထောက်ဖလမုန်ကနော်အခန်း
พยายามที่จะยืดขาของผู้หญิงคนนั้นออก
လနေပဲ
เดินไม่ได้
ခွေအမေအနေနော်ထုချဲတူမ
เธอก็สีหน้านั้นเจ็บปวดมากเลย
အဘေကောမဲပဲ
เธอพยายามอย่างมาก
ဘယ်တော့လနေပဲ
แต่ทำไม่ได้
အဘေကောကြာရန်ကောမလီကောမကတရှိနေကလို့လာ
เธอก็พยายามที่จะไปจากมุมหนึ่งของบ้านแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็มานั่งในในใน
ခွေကတဲ့လူအနံအို
แล้วผมก็มองที่พี่สาว
အနံနော်သာထန်တူမ
แล้วพี่สาวก็โกรธมากเลย
ချမောဝဲအနော်လမေထလာထလေပဲ
เธอก็รู้ว่านั่นไม่ใช่การอัศจรรย์
ဂေါကျဲဝဲကချေကျွဲလို့ပဲ
แล้วเธอก็บอกว่าไม่มีพระเจ้า
ဘယ်သာချူပဲတဲ့အဲထန်
ผมอยากจะอธิษฐานเพิ่มขึ้น
ဂေါချူပဲတကူတယ်
แล้วเราก็อธิษฐานด้วยกัน
ဝိနာတီသောရှိ
สามสิบวินาที
အဘဲကချေဘဲချေတူမ
แล้วเธอก็อ่อนแอมาก
အမေအနေမဲလာဘီယော
แล้วหน้าของเธอก็เป็นอย่างนี้
လူခါဝိနာတီသာရှိတော့
และในสามสิบวินาทีหลังจากนั้น
အမေမဲထားသာ
หน้าของเธอก็เป็นอย่างนั้น
မဲထားသာဘီယော
แล้วกลายเป็นอย่างนี้
အို
โอ้ย
ဟိုကျပဲဘဲရောက်
เอ้ยผมฉันพร้อมแล้ว
จางจ้าทะเล
ผมก็บอกอะไรนะ
จะပဲဘဲရောက်
ผมบอกพร้อมแล้วค่ะผู้หญิง
အေးမဲလကီမဲလကီမဲလကီ
โน่นอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ထောင်းကျပဲချူပဲအဲနာပြီးတော့
ขอผมอธิษฐานเพิ่มขึ้นอีกหน่อย
ဂေါနစီကရှိထလေကရာ
แล้วคุณรู้ไหมว่าเกิดอะไร
ဂေါချူပဲအဲနာပြီးတော့
แล้วเราก็อธิษฐานเพิ่มขึ้นอีกนิด
ကျလောကဲရန်ချာလုချေစုခရိမိုင်အပြောင်း
ผมก็บอกว่าลุกขึ้นเดินในพระนามของพระเยซู
ဂေါအဝဲကဲထန်ချီထန်ကြလော
แล้วเธอก็ลุกขึ้นยืนโดยลำพัง
ဂေါဖမရလောပဲအို
แล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าโอ้
ကြီးကြီးလောအို
ผมก็บอกโอ้
အနံကူရအို
พี่สาวเธอก็โอ้
ဂေါဖမလူကနော်ခဲထန်ခန်းကြိုင်
แล้วเธอคนนั้นก็เริ่มเดิน
ကေအတောင်ကူလဖာဘီလီနေဖိပဲကြတယ်စီတော့ပဲ
ครั้งแรกในรอบสี่ปีที่เธอไม่ได้เดิน
အဝဲကြိုင်ဖလေထန်
แล้วเธอก็เดินเร็วขึ้น
ဖလေထန်ဖလေထန်
ก็เร็วขึ้น
ဂေါအဝဲဖူးထန်
เธอก็กระโดดกระโดดขึ้นลง
ထလေကရန်ယော
อะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ကေနာသေးကြလေ
ได้ยังไง
ကြိုင်ဘလကချေရွယ်
ขอบคุณพระเจ้า
အနံနော်
พี่สาวของเธอ
လိရှလူကမကတဲ့ဖိကချေအိုအဲကဲနော်
วิ่งไปที่กำแพงที่มีพระเจ้าหลายองค์
လောပဲထဘလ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 
แล้วก็บอกขอบคุณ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 
အကူဟဲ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 
บอกเฮ้ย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 
ရေကျဟဲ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 
ผมบอกเฮ้ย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 
ဂီဒူမာဂီဒူမာ จางจ้าနချူဖဲနကချေချီကြရောက်လေ
ผมถามว่าคุณอธิษฐานกับพระเจ้าของคุณมานานเท่าไหร่แล้วครับ
လိနေရော
สี่ปีหรือเปล่า
မဲမဲလိနေ
ใช่ใช่สี่ปี
အနော်လမင်းကချေအကဲပဲ
นั่นไม่ใช่เรื่องของพระเจ้า
လဘခရီနကချေနော်ပဲ
ไม่ใช่เกี่ยวกับพระเจ้าของคุณเลย
အနော်မေဥချေယေရှုခရစ်
นั่นคือพระเยซู
အဝဲအေနဲ
และพระองค์รักคุณ
အနော်လမေထလာထလေပဲ
นั่นคือนั่นไม่ใช่แค่อัศจรรย์นะครับ
ထလာထလေမေအကျိုးလော
การอัศจรรย์คือนี่ครับ
ကမာတိုင်ဖလောင်နန်းကန်ယော
เราให้คืนกับทั้งหมู่บ้านนั้น